เริ่มร้อนเนาะ คันมีแดดก็ไคแหน่ แต่คันร้อนหลายก็บ่ดีเนาะ <laughs> คนเราหนาวหลายก็บ่ดี ร้อนหลายก็บ่ดี แต่คันนั่งอยู่ในร่มมันเย็นเย็นเดะล่ะ สงสัยมันอยู่ในรถเนาะ อ่ะ บุกป่าเข้าไป บุกป่าผาดอน อันนี้เป็นป่าแบล็คเบอร์รี่บ่ทันได้เกิดนะคะเนาะ แบล็คเบอร์รี่บ่ทันได้เกิด ชุบชุบชุบ อึบ มา อึบ มื้อนั้นละนั่งไลฟ์สดอยู่นี่แหละ เออ จอด มันเย็นดีไหม เออ จอดนำร่มนี่ อืม เป็นตานอนเล่นดีดีเดะ เออ ช่วงหน้าร้อนเด้อ แต่หน้าหนาวนี่ <laughs> หนึ่งปี ร้อนสามเดือน เก้าเดือนหนาวหมดนะ ดอกแอปเปิลกะกำลังหล่น กำลังร่วง บ่ได้เอาขากล้องมา ก็มักป่าข้าวโอ๊ตนี่มันเขียวเย็นตาดี ว้าย อย่า อย่ามาเจอกันเลย โอเค อย่ามาเจอกัน บ่ถ่ายเขาเจ้าเมื่อกี้ เดี๋ยวเขาเจ้าก็สิว่า อื้อ ถือกล้องใส่กู ว่าติ <laughs> อยู่นี่เขาเจ้าใช้เครื่องหมดทุกอย่างเลย ใช้เครื่องจักรหมด ตัดย่งตัดหญ้าแม้กระทั่งตัดต้นไม้ ใช้เครื่องหมด เพราะว่าไม่ค่อยจะใช้แรงงานกันเนาะ อืม เขาเจ้าบ่มีดอกไปหาตัดฟืนไปหั่นฟืนคือพวกเรามานึ่งข้าวนึ่งน้ำ <laughs> อันนี้ก็คอกไก่